ดีจ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางของน้องแอดนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะงวดก่อนเนาะน้องแอดก็ให้เข้านะคะเข้าตัวรูดนะคะ ใช่หรือเปล่าทุกคนทุกคนน้องแอดผิดวันนะคะ วันที่สิบเก้าน้องแอดไม่ได้ให้ขอโทษด้วยนะคะกำลังจะสรุป โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวรูดนะคะน้องแอดชอบนะคะสี่นะคะชอบสี่ ชอบสี่กับหกนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะน้องแอดให้เด่นสี่ ให้เด่นสี่ เด่นหก แล้วก็เด่นศูนย์นะคะสำหรับเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่สอง สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกสี่นะคะสำหรับเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ สำหรับตัวที่น้องแอดชอบก็จะเป็นหกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งนะคะ ตัวน้องแอดชอบเนาะ ชอบนะคะ ตัวนี้ขอกลับนิดนึงนะคะเป็นสี่เก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า